สวัสดีค่ะทุกคน อยู่ไหนเนี่ยกิรติอยู่ไหนเนี่ย <laughs> ayutthaya เมืองเก่าของเราแต่ก่อน <laughs> วนเวียนเวียนวนอยู่ที่นี่ไม่ไปไหนสักทีนะคะทุกคนบางทีกี้ก็รู้สึกเหมือนกันว่า ทำไมเราไม่ได้ไปวัดพระแก้วกันสักทีวะเนี่ย เนอะ อาทิตย์ที่แล้วกี้ก็ไม่สบายนะคะนอนโรงพยาบาลเป็นอาทิตย์เลย แล้วนี่ก็เพิ่งจะฟื้นแล้วก็บอกตรงนะคะ ก็ต้องดูอาการตัวเองอะไม่อยากเดินทางไกลมากนะคะ คือถามว่ากลัวแบบไปไหนแล้วไปตายกลางทางไหมไม่ได้กลัวขนาดนั้นแต่ยังไม่อยากตายตอนนี้ไง <laughs> ก็เริ่มเตรียมตัวก่อนนะคะทุกคนนี่มันเป็นสะพานที่มันจะข้ามไป ไอจุดเนี่ยค่ะ ถนนแนวคลองโบราณเห็นไหมคะเห็นเจดีย์วัดพระรามไหม พี่ไม่รู้หรอกนะวันนี้จะไปไหนนะแต่วันนี้มาธุระ แป๊บเดียวแหละแต่ก็ไม่แป๊บหรอกกี้กะว่าจะอยู่ถึงเย็นแหละวันนี้นะคะ มาพักผ่อนสมองด้วยนะคะที่ผ่านมาที่ผ่านมานี่มีเรื่องเครียดตลอดเวลาเลย อย่างที่บอกนะคะการเยียวยาตัวเองหรือการฮีลตัวเองของกี้เนี่ยก็คือการได้ลงมาดูในสถานที่ที่กี้ชอบ เนี่ยแหละค่ะที่กี้พูดเสมอ งานบางอย่างเนี่ยทำไม่ได้ตังค์หรอก จะว่าไม่ได้ตังค์ก็เดี๋ยวหาว่าโกหกได้เหมือนกันแต่มันช้าเหลือเกิน ทำมา2 ปี ยังได้ไม่ครบ100 เหรียญเลย <laughs> โอ้โหทุ่มเทจริงกู <laughs> อะไรอย่างเงี้ยดูป่ะไหมยังไงคนที่ติดตามก็ช่วยดูโฆษณาอย่าข้ามนะคะแล้วก็หัวใจอ่ะเมื่อก่อนกี้ไม่เคยพูดเลยนะ กดให้มันก็ได้นะ <laughs> Super Thanks อะไรเงี้ยนะคะจะได้มีกำลังใจหน่อยนะคะทุกคนเงี้ยญาติเริ่มด่าแล้วนะคะบอกว่ามึงจะไหวไหมเนี่ยกี้อะไรเงี้ยมึงจะไหวไหมอะไรเงี้ยคือญาติกี้ไม่อยากให้ทำหรอก อยากให้ไปทำอย่างอื่นนะคะจะได้แบบ ชิลๆกว่านี้นะคะทุกวันนี้ลำบากค่ะทุกคนนะคะ คือทำงานที่รักเนี่ยมันก็ต้องแลกกับอะไรบางอย่างจริงๆนะคะกี้ก็เลยบอกอาสะพ้ายแล้วก็บอกอาไปเนี่ยนะคะว่า ขออีกสักหน่อยละกันถ้ามันไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวกี้ก็จะหยุดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ฝากทุกคนด้วยนะคะคืออย่างที่บอกค่ะว่า คือถ้าจะมาติดแตกอ่ะมันก็ได้อยู่แต่ต้องแบบอาจจะต้องมีเงินเป็นแบบเงินถุงเงินถังอาจจะติดแตกได้แต่ทำช่องเนี่ยมันก็ต้องมีรายได้นะคะถูกไหมคะมันต้องเลี้ยงตัวมันได้นะคะถึงจะสามารถเดินไปข้างหน้าได้ยังไงก็ฝากสนับสนุนช่องนี้ด้วยแล้วกันนะคะจะได้เดินหน้ากันต่อไปโอเคเดี๋ยวจะไปเจอกันตรงไหนก็ติดตามชมแล้วกันตอนนี้กี้อยู่ที่จังหวัดพระนครศรี ayutthaya กรุงศรี ayutthaya ของเรานะคะทุกคนสวัสดีค่ะ